สวัสดีค่ะเด็กๆ การบวกลบเศษส่วนตัวอย่างที่สอง การบวกลบเศษส่วนตัวส่วนจะต้องเท่ากัน คอนเซปต์หลักเลย ตัวส่วน ต้อง เท่ากันนะคะ การบวกลบเศษส่วนตัวส่วนจะต้องเท่ากัน อ่ะ ลองดูตัวอย่างที่สองนะคะ มาในโจทย์ของการลบเศษส่วนบ้าง การลบเศษส่วนนะคะ เศษห้าส่วนเจ็ด ลบกับ เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม เศษห้าส่วนเจ็ดลบเศษเก้าส่วนสี่สิบเก้านะคะ วิธีทำลอกโจทย์ วิธีทำลอกโจทย์ ลอกโจทย์นะคะ เศษห้าส่วนเจ็ด ลบเศษเก้าส่วนสี่สิบเก้า นักเรียนจำได้ไหมคะ เมื่อคลิปที่แล้วนะคะ เรามีวิธีการเปลี่ยนตัวส่วนให้เท่ากันเนี่ยอยู่สามวิธี วิธีการที่หนึ่งคือหาตัวมาหารเพื่อให้ตัวส่วนเท่ากัน วิธีการที่สองคือหาตัวมาคูณเพื่อให้ตัวส่วนเท่ากัน วิธีการที่สามคือหากทำอะไรไม่ได้เลยนะคะ ต้องใช้เทคนิคการคูณไขว้ การคูณไขว้นะคะ อ่ะมาดู วิธีทำลอกโจทย์นักเรียนลองดูซิว่าหาตัวมาหาร สี่สิบเก้าแล้วได้เจ็ด คืออะไรเอ่ย อะไรเอ่ยมาหารสี่สิบเก้าแล้วได้เจ็ด เจ็ดถูกไหมคะ ถ้าเกิดว่าหารเจ็ดเนี่ยหารข้างล่างได้นะคะ สี่สิบเก้าหารเจ็ดได้ แต่เก้าหารเจ็ดไม่ได้นะคะวิธีการหารจึงใช้ไม่ได้ ต้องหา ต้องใช้วิธีการคูณแทนนะคะ ซึ่งวิธีการคูณเนี่ยเราจะคูณด้วยจากเลขน้อยให้เป็นเลขมาก ก็คือทำเจ็ดให้เป็นสี่สิบเก้านั่นเอง จ้ะ เมื่อลอกโจทย์เสร็จแล้วเราก็มาลอกตรงนี้อีกรอบหนึ่ง เศษห้าส่วนเจ็ดนะคะ ลบ เศษเก้า ส่วนสี่สิบเก้า ห้าคูณกับเอ่อเศษห้าส่วนเจ็ดนะลูกโฟกัสที่เลขเจ็ด เจ็ดทำทำยังไงให้ได้สี่สิบเก้าอะคะ คูณเจ็ดทั้งบนและล่างนะลูกนะ เจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้า เวลาคูณต้องคูณทั้งบนและล่าง ตึ๊บ อ่า เสร็จเรียบร้อยจ้า พอเราเขียนแสดงวิธีการคูณเสร็จปุ๊บ นักเรียนก็เริ่มมาคูณได้เลย ห้า เจ็ด สามสิบห้า ใส่ตรงนี้นะคะ เจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้า ใส่เลยค่ะ จากนั้นใส่เครื่องหมายลบค่ะ แล้วก็ใส่เก้าส่วนสี่สิบเก้าตรงนี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ สามสิบห้าลบเก้าเหลือ เหลือ สามสิบห้าลบเก้าเหลืออะไรลูก สามสิบห้าลบเก้าอ่ะ คิดให้ดูตรงนี้นะคะ สามสิบห้าลบเก้านะคะ สอง สามถูกค่าเหลือสอง ตรงนี้กลายเป็นสิบห้า เก็บเก้าไว้ในใจนะคะ นับต่อไปถึงสิบห้านะคะ ก็คือหกนั่นเอง เพราะเก้าบวกกับหกได้สิบห้านะคะ แล้วก็สองหน้าชักลงมา จึงได้เป็นเศษยี่สิบหกส่วนสี่สิบเก้า เศษยี่สิบหกส่วนสี่สิบเก้าจึงเป็นคำตอบสุดท้ายนะคะ แล้วตอบก็ตอบเศษยี่สิบหกส่วนสิบเก้านะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ